เอ่อน้ำตามันจะไหลออกมาเองนะคะน้ำตาจะไหลออกมาเองแล้วทีเนี้ยเกิดความรู้สึกสังเวชขึ้นมาบอกว่า จิตนะคะจิตบอกว่าลูกรู้สึกสงสารมนุษย์โลกจังเลยเจ้าค่ะ ลูกรู้สึกว่าทำไมเขาถึงมีความทุกข์ใน เอ่อความทุกข์ในหลายๆอย่างในหลายๆสิ่งอะไรเงี้ย และทีเนี้ย เหมือนท่าน ความคิดตอบเราเองอะค่ะว่า นี่ไงถึงให้ปฏิบัติแล้วมาบอกกล่าวผู้อื่นในทางที่ ให้เขามี ทางเดินที่ถูกที่ต้องที่ควรคือให้เขารู้ ให้เขาเดินใน เดินแบบมีหลักในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และ น้ำตามันไหลออกมาหยดออกมาโดยที่แบบ เราไม่ได้เศร้าไม่อะไรเลยค่ะในก่อนที่เราจะจะปัดฝึกเนี่ย ก่อนที่เราจะฝึกเนี่ยเราไม่ได้เศร้าไม่ได้อะไรเลย แล้วทีเนี้ย เราสวดไปด้วยแล้วก็คุยกับท่านไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะดิฉันไม่ ไม่มองภาพใหญ่ท่านที่เป็นโปสเตอร์สักเท่าไหร่ดิฉันจะมองแต่แหวนท่านเพราะว่าดิฉันชอบฝึกกับแสงสว่าง แล้วทีเนี้ยดิฉันก็เลยได้ปัญญามาอย่างหนึ่งว่าอ๋อ สายพระโพธิสัตว์ท่าน มีจิตเมตตาเป็นพื้นฐานจริงๆคือ คือ ท่านอยากให้ท่านอยากช่วยทุก สรรพสิ่งที่มีชีวิตนะคะให้เรามี เมตตากับทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิตไม่ว่า ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะคนคนนั้นน่ะจะมีดีหรือเลวในตัว แต่จะดีมากหรือเลวมากในตัวแต่ว่าพื้นฐานของพระโพธิสัตว์แล้วดิฉัน เอาตามความรู้สึกที่ดิฉันมาอธิบายให้ฟังนะคะท่านอยาก ท่านสั่งสอนหมดเลยท่านโปรดหมดเลยเอาง่ายๆคือท่านโปรดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ดีมากหรือเลวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า เออเอาง่ายๆคือจะบอกว่า ทุกอย่างที่มีชีวิตน่ะท่านเมตตาหมดเลยดิฉันก็เลยเข้าใจคำว่าสายพระโพธิสัตว์คือ เมตตาใหญ่หลวงมากเลยค่ะเมตตาใหญ่หลวงมากคือ เออจะอธิบายไม่หมดค่ะอธิบายไม่ได้บางอย่างเนาะเดี๋ยวจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปถ้ามีพลังนะคะ โอเค ท่านบอกว่าหลวงตาบอกว่าถ้าเรารู้จริงๆเนี่ยเราจะขยันมากๆๆดิฉันว่าเป็นจริงๆค่ะ เราจะขยันเป็นเท่าทวีคูณขยันในที่นี้ไม่ใช่ว่าอุ้ยฉันต้องสวด หลายร้อยพันจบในแต่ละวัน แต่เราจะขยันในที่นี้หมายถึงว่าทุกขณะจิตที่เราระลึกได้เราจะสวดเราจะแผ่เราจะอนุโมทนาสาธุบุญ ไม่ว่าเราจะเห็นอะไรก็ตามดูข่าวดูอะไรก็ตามข่าวมันก็มีหลายข่าว ทั้งใน YouTube ที วี อ่านข้อความต่างอ่านต่างๆข้อมูลต่างๆจาก Google หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะทำให้หูตาจมูกเราเห็นทุกอย่างอยู่แล้วทีเนี้ย ถ้าเรา รู้จริงๆรู้จริงๆในศาสตร์เนี่ยเราจะแผ่เมตตาเราจะอนุโมทนาเราจะบันทึกบุญได้ตลอดเวลา สิ่งที่ไม่ดีอะค่ะเรารู้เราผ่านเราเห็นเราอ่านข่าวเราดูข่าวเนี่ย เราจะไม่บันทึกนะคะแต่เราจะพิจารณาไปด้วยเวลาเราดูเขานะคะว่าเฮ้ยเขามีกรรมร่วมกันอย่างนั้นอย่างนี้เอ้ยเขาแบบ ทำเขาทำแบบเนี้ยผลมันต้องออกมาแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะพิจารณาตามไปด้วย เราดูไปเราเราจะไม่เอามาบันทึกที่จิตเราค่ะแต่เราจะพิจารณาจากสิ่งที่เราเห็น เนี่ยค่ะหลายๆท่านปฏิบัติแล้วก็เอาไปลองดูนะคะลองพิจารณาดู ดิฉันก็ยังดูข่าวดูนู่นดูนี่ดูนั่นอ่านหนังสือฟังเพลงไปปกติเหมือนคนเราปกติแต่ว่าดิฉันไม่ค่อยบันทึกสิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่ดูข่าวบางข่าวเนี่ย เหมือนเมื่อวานดูข่าวข่าวนึงรู้สึกเสียใจมากเลยแบบ เฮ้ยทำไมแบบ คือที่ผู้หญิงคนท้องแปดเดือนนะคะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม ทำไมแสดงว่ายังวนอยู่นะคะยังวนยังวนในวัฏจักรอยู่ยัง ไม่ได้ออกไปเนาะก็คือ บางอย่าง มันก็ยากลำบากในการที่แบบนั้นนะคะคือ สงสารน้องผู้เอ่อพี่ผู้หญิงคนนั้นมากที่ท้องแปดเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาไป เหมือนดูเหมือนอีกข่าวหนึ่งที่ดูตอนแรกไม่ได้ดูนะคะตอนแรกก็แค่ผ่านๆแต่ว่าเห็นมันดังมากก็เลยดู ก็ดูดูตามดูทุกวันนะคะตามดูทุกวันแต่ก็ไม่ไม่ค่อยมีความคืบหน้าสักเท่าไหร่เนาะที่เราเห็น ก็เลย เมื่อวาน <laughs> เมื่อวานก็คือก็เลยฝันเห็น สองท่าน ก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเป็นกรรมเขาเนาะกรรมแบบทั้งที่ไม่ได้ทำอาจจะ มันก็ทำ เป็นกรรมร่วมกันก็ทำให้เราร้อน ถึงเราไม่ได้ทำตรงนั้นแต่ว่าเมื่อเราพยายามเหมือนเห็นเขาพยายามจะหาทางออกในชีวิตนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูข่าวแล้วก็ปลงเนาะเราก็ แค่แผ่เมตตาให้ได้เนาะช่วย ช่วยอะไรไม่ได้นะคะบางทีบางอย่าง จะเล่าอะไรให้ฟัง วันก่อน มี ไปนอนสวนไปนอนสวนมีผู้ชายท่านหนึ่งได้ยินแต่เสียงนะคะผู้ชายท่านหนึ่งท่านบอกว่า ช่วยช่วยกันโลกของเราจะได้ ช่วยช่วยกันโลกของเราจะได้อยู่ต่อไปได้เขาพูดอย่างนี้นะคะแต่ดิฉันได้ยินเฉพาะเสียงของท่านแต่ว่าไม่ใช่เสียงคนที่แก่มากน่าจะประมาณสักหกสิบ ประมาณนี้ค่ะหกสิบอัพอะไรเงี้ย ท่านพูดมาอย่างเงี้ยเราอ่ะจำได้แม่นเลยในเสียงท่านก็เลยตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เลยบอกว่าเออท่านก็มา ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับเรานะคะในการที่เราออกมาเล่า เรื่องต่างๆหลายๆอย่างในการดำเนินชีวิตให้หลายๆท่านฟังนะคะให้มีหลักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี ครูบาอาจารย์เราอะค่ะมา มาสั่งสอนเราเป็นระยะระยะมาร่วม อนุโมทนาสาธุบุญพวกเทพเทวดาอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ยินแต่เสียงแล้วค่ะดิฉันยังไม่ได้เก่งพอที่จะสามารถมองเห็นเขาได้อะไรเงี้ยค่ะก็ก็รู้ว่ามีอะไรเงี้ยรู้ว่ามีแต่ยังไม่เห็น แล้วก็ วันสองสามวันก่อนฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เขามาบอกชื่อนามสกุลให้เรา ช่วยเขาอะค่ะแต่ว่าจำชื่อนามสกุลไม่ได้แต่ว่า รู้ว่าเขามาบอกว่าชื่อแบบเนี้ยนามสกุลแบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยเอ๊ะหรือว่าฉันคิดไปเองแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ชื่อนามสกุลที่เราเคยเห็นเป็นชื่อคนแบบ จะโบราณสักหน่อยสักหน่อย เมื่อวันก่อนมาฝันอีกเห็นผู้ชายคนหนึ่งมาบอกชื่อนามสกุลตัวเองแต่เห็นหน้าเขาไม่ชัดนะคะ เป็นผู้ชายสูงสูงสูงมากเลยน่าจะเป็นคนรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ย เหมือนชื่อแล้วนามสกุลทองทองภูมิอะไรอย่างเงี้ย เรารู้ว่าคนมาบอกเราอะค่ะแต่ว่า ตอนเช้ามาเราจำชื่อเขาไม่ได้เราก็เลยน้อมบารมีปู่ แผ่ให้พวกเขาไปก็เลยคิดว่าเออวิญญาณก็แปลกแฮะ เขารู้หมดเลยว่า ใครสวดมนต์ปฏิบัติอยู่ที่ไหนเขาพยายามถ้าเขารู้ว่าเราเป็นสายแผ่เนี่ยค่ะไม่แผ่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเราไม่เราปฏิบัติไปแล้วเราไม่ได้ ทำเฉพาะเราเราอยากช่วยเหลือพวกเขาด้วยเนี่ยเขาก็จะทยอยมาหาเราเป็นระยะระยะระยะมีช่วงหลังนี่แหละมาบอกชื่อนามสกุล แล้วมันติดกันห่างถัดกันแค่ไม่กี่วันจากผู้หญิงก็มาเป็นผู้ชายเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเออนะถ้าใครที่ฝันแบบนี้นะคะก็แบบ โปรดตื่นเช้ามาก็ช่วยโปรด แผ่เมตตาให้พวกเขาไปด้วยนะคะบางทีเขาคงอยากให้ให้เราเจาะจงนะคะว่าเขาชื่อนี้นามสกุลนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ บางทีเราจำไม่ได้นะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยเจาะจงว่าปู่คะเนี่ยขอให้ผู้ชายคนที่มาบอกเมื่อคืนเนี่ยค่ะชื่อนามสกุลเนี่ยค่ะถ้าลูกจำไม่ได้ขอแผ่ไปให้เขาโดยตรงนะคะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะจะเป็นอย่างเงี้ยมา ถ้าใครปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งมันจะมีแบบเหตุการณ์หลายๆอย่างเข้ามาแบบจะเวียนเวียนผัดผัดกันไปนะคะบางคนแบบ อาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไม ไม่รับรู้อะไรเลยไม่สัมผัสอะไรเลยแต่ละคนมีเซนส์ไม่เหมือนกันนะคะ ก่อนที่มาจะก่อนที่จะมาปฏิบัติและหลังปฏิบัติไปแล้วบางที บางคนก็ตั้งแต่วันแรกที่ปฏิบัติก็มีเซนส์เข้ามาเยอะแยะคือสัมผัสได้หลายอย่างอะไรเงี้ยบางคนก็เงียบสนิทเงียบสนิทนิ่ง ถ้าแบบเงียบสนิทนิ่งเนี่ยคือให้เราพิจารณาตัวเรานะคะว่าปฏิบัติไปแล้วเย็นไหมใจดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคมาช่วงคำถาม ช่วงคำถามมีคนหนึ่งว่าสวดได้เดือนนึงทำไมพี่ยังใจร้อนอยู่เลย ก็ <laughs> เดือนหนึ่งนี่เบสิกมากๆเลยนะคะ ต้องปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งเลยสามเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแต่ก่อนน่ะ ก่อนที่เราจะมาปฏิบัติเนี่ยตั้งแต่เราเกิดมา จนถึงอายุณปัจจุบัน สี่สิบ ห้าสิบ บางคนจะเริ่มปฏิบัติตอน ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ หมายถึงว่าเราใส่บาตรทำบุญทำทานเนี่ยทำปกติแต่ว่าปฏิบัติหมายถึงว่ามาสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนา จริงจัง สวดทุกขณะจิตที่ระลึกได้เดินกรรมฐานหรืออะไรก็ตาม เราจะมาปฏิบัติช่วงท้ายของชีวิตแล้วค่ะชีวิตมนุษย์โดยปกติโดยเฉลี่ยณตอนนี้ก็จะประมาณเจ็ดสิบกว่านิดๆใช่ไหมคะบางคนอาจจะแปดสิบเลยขึ้นไปอะไรเงี้ย เมื่อมันมาปฏิบัติช่วงสุดท้ายเนี่ยมันจะให้มันเบาเร็วเนี่ยหรือว่า มันสัมผัสได้เร็วเนี่ยมันยากมากเลยค่ะนอกจากคนที่เขามีพื้นจริงๆที่เขาปฏิบัติมาแล้วมาต่อจากของเดิมที่เขาทำมาเนี่ยเขาถึงจะรับรู้ได้บางคนไม่ปฏิบัติเลยแต่มีเซนส์เยอะแยะเห็นโน่นเห็นนี่เห็นนั่นก็มีค่ะ คือนั่นของเดิมของเขาเนาะ ฉะนั้นพี่เขาบอกว่าเมื่อมีสิ่งเข้ามากระทบเนี่ยพี่ยังปรี๊ดเลย <laughs> บอกว่า ต้องปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ คอย สะกดจิตตัวเองว่าขอให้เราเป็นบุคคลที่มีจิตเบาใจเบากายเบาเมตตากับทุกสิ่ง ทุกสรรพสิ่งในโลกของเรา คือการสะกดจิตตัวเองเนี่ยต้องสะกดจิตตอนที่เราเคลิ้มเคลิ้มนะคะเพราะว่า จิตใต้สำนึกเรามันจะเปิดรับได้ดีช่วงเราเคลิ้มเคลิ้มเวลาเราใส่อะไรที่ดีๆเข้าไปเนี่ยมันจะรับเพราะว่าจิตใต้สำนึกจะไม่มีคำว่าไม่ จิตใต้สำนึกจะมีคำว่าใช่ใช่ใช่ได้ได้ได้อย่างเงี้ยค่ะได้ได้ได้ไม่ ได้ครับได้ครับได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยจิตใต้สำนึกมันจะเป็นแบบเนี้ยอันนี้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ฉะนั้นเวลาเราจะเคลิ้มเคลิ้มเนี่ยเราอยาก ใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปเนี่ยที่เป็นข้อมูลดีๆนะคะเราต้องใส่เข้าไปช่วงเนี้ย เวลาใส่เข้าไปเราก็ตอบเราเองแหละค่ะใช่ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะอะไรเงี้ยตอบเองใส่เองตอบเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อมันนานๆไปเนี่ยมันจะบันทึก ตัวเนี่ยเข้าไปถ้าบางคนอยากมีจิตเบากายเบาใจเบา ขอให้ นาฏสมมติว่าดิฉันนะคะดิฉันนาฏขอให้เธอเป็นคนมีเมตตากับทุกสรรพสิ่งขอให้เธอมีประโยชน์กับทุกอย่างในโลก ดิฉันก็จะพูดอย่างเงี้ยดิฉันก็จะตอบว่าได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เมื่อบันทึกลงไปเรื่อยๆทุกๆทุกวันสิ่งเนี้ย เวลา เราพูดออกมา พูดแสดงอะไรก็ตามมันจะเป็นสิ่งที่ดีๆในสิ่งที่เราบันทึกเข้าไป ฉะนั้นเราต้องบันทึกสิ่งที่ดีๆเข้าไปมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี เมื่อปฏิบัติไปนานๆเนี่ยเมื่อสวดมนต์ไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกกลัวบาป กลัวที่จะพูดไม่ดีกลัวที่จะทำไม่ดีเองโดยอัตโนมัติเหมือนเราบันทึกเข้าไปค่ะบันทึกพลังบุญเข้าไปพลังบุญเข้าไป พลังอ่าสิ่งที่ไม่ดีมันก็ น้อยลงจางลงหายไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้างละค่ะยังมีบ้างแหละคนเรามันเป็นมนุษย์มีรักโลภโกรธหลงแต่มันจะบางลงเบาลงอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นถ้าเราดึงพลังงาน ไม่ดีไม่ดีเข้ามาน้อยๆเงี้ยชีวิตเราจะมีความเย็นความเบา มากขึ้น โอเคน้องบอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงคะวิญญาณเขาได้รับบุญคำถามหนึ่ง ถ้า ดิฉันเองดิฉันจะบอกว่า ขอให้มาบอกนะคะว่าได้รับบุญแล้วหรือไม่ เพราะว่าดิฉันอยากมีกำลังใจในการปฏิบัติต่อ อันนี้คือตั้งแต่ดิฉันพูดตั้งแต่ดิฉันปฏิบัติครั้งแรกเลยนะคะปฏิบัติครั้งแรกเลย ก็ เหมือนเราเนี่ยมีเซนส์อยู่แล้วและทีเนี้ยเขาเวลาเขามาบอกเราก็จำได้เราจำได้ในความฝันหรือว่าเวลาเราสวดมนต์เนี่ย เขามาหาเราเนี่ย เราจะเขาจะส่งความรู้สึกมาให้ว่ามันจะเป็นความคิดนะคะมันจะเป็นความคิดเหมือนเราคิดเองแต่ว่าทำไมเราคิดได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราจะมีความรู้สึกนะเหมือนเขาส่งความรู้สึกมาให้ว่าขอบคุณนะคะแล้วก็ น้ำตาเราจะไหลโดยที่เราไม่ได้มีความเศร้าโศกอะไรเลย น้ำตาเราจะไหลความคิดมันจะดีขึ้นว่าขอบคุณนะคะ ที่แผ่บุญให้ ถ้าแล้วถ้าเขาได้รับบุญจนพอแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนภพภูมินะคะเราก็จะเป็น เราจะรู้สึกได้เองอะค่ะดิฉัน บอกว่ามันน่าจะอธิบายยากสักหน่อยหนึ่งฉะนั้นก็เลยให้สังเกตเวลาปฏิบัติไปแล้ว รู้สึกว่ายังไงบ้างกับตัวเรามี อะไรมาบอกเราบ้างเรารู้สึกแบบไหนบ้างเราคิดแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าคนที่มีเซนส์อยู่แล้วเนี่ยแค่สวดวันแรกก็รู้สึกได้แล้วค่ะว่ามีอะไรแบบ เข้ามาสัมผัสหรือว่าเข้ามาขอบคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย